ใจะดีอยู่อ่าสหารัฐเนาะสหรัฐที่ฝากเงินมาใหา้ลูกไหหลานก็ะคอยเพื่อนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่ใหญ่มีคอยม,มีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปเพื่อล่ำเพื่่วลสุขภาพแข็งแรงเลยอ่า,าถูกใสน โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สขู่สุคนเด้อเนาะมาว่าจิอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่้องเลยมาผมมาพอกับเบาจิตอุสุมพรคือเก่าอีกเลยเด้อเนาะก็คือเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องทางเบารจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่เพื่อนของน้องออมเพิลนน้องพ่อพี่รองเลยเมื่อนี้นะมีข่าวดีเนาะสำหรับทางครอบครัวของน้องออมเพิลนพอดีว่าเมื่อนนี้น้องพ่อพี่น้องมีทาง บ่ล่ะผู้ใหญ่เนาะครับพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นได้ภาคเงินมาให้ทางบ่จิตเองเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้บ่แล้วก็ให้ทางบ่จิตเองนี่แหละมามอบให้กับครอบครัวอ่าของน้องอ้อมเพิ่นอ่าสิเป็นเงินจํานวนเท่าใดนั้นให้ทางอนาคตพี่น้องอ่ามาุนเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยกคือทางอนาผู้ใหญ่เพิ่นก็คือนนาอ้ายเนาะพี่น้องจังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณอ่าอ้ายเพิ่นหลายเด้อที่ว่าาเงินมาให้ทางบ่จิตเองมอบให้ทางน้องอ้อมเพิ่น อดีใจน้ำเพิ่นวันน well okay, <camp> ี้ก hmm. mm ็ได้น้องพ่อพี่น้องเลยเดี๋ยวทั้งบริจิตเองเนาะสิพาทั้งน้องอ้อมเพิ่นมาทักทายสบายดีครับผมมีพี่น้องเด้อเนาะโอเคพี่น้องเนาะอ่านี่ดิเนาะเฮือนซานนันเป็นเพิ่นกะเบื้องก่อนพี่น้องเฮือนน้องอ้อมเพิ่นเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้กำลังสิเฮ็ดอีหยังขั้นตอนต่อไปนะอ๋อเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาขีดดินมาถมใส่แล้วนี่น้องพ่อพี่น้องเอาขีดดินมาถมใส่แล้วโอ้มีน้ำมีในน้ำอีกแน่เนาะนี่เนาะ เปิเอาน้ำมาใส่อันนี้เห็ดเป็นอ่างเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยดูดูขีดอินี่คือทมมาเป็นที่เขี้ยมห้อยได้เหรอเนาะเบื้องนี้มีปูน้ำแน่เนาะมีเหมีไส้เนาะพ่อพี่น้องไปเถอะนี่เด็กน้องออมผลกำลังเห็ดกินอย่างเยอะเนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้คือยังบ่ทันได้อันน่ะเฮ็ดงานบ่มื้อนี้เนาะ โดยป้ามีห้องน้าอีกเนาะนี่ยเกิดอะไรกำลังเนาอพี่น้องกำลังเห็ดกำลังเห็ด <c oughs> โดยเอ๋อสบายดีน้องอ้อมสบายดีเฮ็ดยังกันนะเอาเป็นยังคือกินเียาเฮ่สบายเบ่สบายเมียนตากผลบ่แข่งผลบ่ เห็ดเบียกัวเห็ดเบียเเคียงพลเลยเบิงเบิงศักษาสุขภาพเจ้าของน้ำเนาะคุณทางน้องอนาแต่เพิ่นเนาะสบายดีน้องสบายดีไปอยู่ใช้พงกินีอยู่เพื่อนนะบัเห็นพงกินีมาแมงม่วงมแมงม่วงบอ๊ะนกออมโดยโดยหลักก็บ่ได้ดอกมันสูงเออ่ได้นั่นแหละเนาคิดว่าบุมีไผอยู่เพื่อนจ้าพงกินีกันเลยทางน้องเพลินกัม่าน้ำเาปะ น้องกุ๊กคือว่านอนเป็นไข่อยู่เป็นไข่ไมีแต่คนเป็นไข่เป็นไข่นอนเด็กน้อยนะเพื่อนเหมือนกันพน่าชายเดียวทั้งอันน่าอายเดียวชีเขาไปอันน่ะอ่าสวนกราบเดียวชีเขาไปเวะอ่าดินน้ำเนาะอ่าทั้งน้องๆเพิ่นกัอ่าตัวนี้เ็ดกินย่างกชาเนานะนต้มมีบ่นี่คืออาหารเช้าเปน็นบ่นี่อาหารเพล็อาหารเพร็ดเนี่ยนี่เนาะตอนเที่ยงเนี่ยนีน่เนาะอืมเช้าอันกินแล้วโอ้ได้ยดอ นี่เด็กน้องพ่อพี่น้องอ๋อมีไก่พันธุ์หมอันนี้ไก่พันธุ์บ่อือีนี่ดูมันน้องพ่อพี่น้องหอเห็นพึ้งชูไพน่นากคีบอาหิตไปสั่งนะบ่ไม่ชิ่งหนามหมวกขับบ่หมวกหนามหมักหมวกมันนี่ได้จักหน่วยแล้วมดนี่ไก่พ<ะ>ันธุ์มันนี่ไก่พันธุ์ได้จักหน่วยแล้วมดนี่ไก่พันได้ไปเบิ่งไก่พันได้ไปเบิง่งบ่ บ่ได้ค่อยกินมันได้เ hey. ก ah, ือบซ้าหน่วยนะไปจะได้เพ uh, nice. ื oh, ่อนอะทั้งนั้นเห็ดอย่างนี้เด่นกันตอนต่อไปนะต่อไปก็มีแต่ร์เรือก่อพลาะมีแต่ก่อบ่บัลโลยแต่ว่าหากเห็ดเห็ดเรื่อยๆเม็นบ่โลยเมื่อนี้บนสบายไหมเป็นเรื่องบริเฮ็ดอ๋อบริเฮ็ดเนาะเมื่อวานเนาะภาคภาคการยุดธเม็นบ่ใครมัดกุ้นสามคนเอ้าสั่งมาใท่น้องพอดี่น้องเอ้ คือพากันไข่กันนาเวิร์ตบันนิงก็ได้เมื่อวานนี่ก็แข่งผลพี่น้องเอ้เมื่อวานนี่บริจิตเองก็ได้เนาะแข่งผลเป็นน้ำท่าเออหน่องก็เบิ่งกแน่เนาะฮะศาสตร์สุขภาพเจ้าของมาเหี่ยววันจาดผลดิอืมอนี่คือเห็นข่าวว่าไปเที่ยวแมนโบไปเที่ยวทา้งในนี่เที่ยวปากซีจริงไหมม้วนบ่ไอหน่องพ่อพี่น้องมีโอกาสเด็กไปได้เนาะนี่ก็ได้เนี่ยเมื่เคยไปน้องเตยเคยไปบ่ ไปอยู่เนาะหาว่าได้ไปเที่ยวอืมนี่พุ่นนี่เสนาพ่อพี่น้องไอ้พุ่นนี่มีโอกาสกะบจะไปเที่ยวอยู่โอ้ยจักยามไหนมีบุญวาสนาน้ำฝนอยู่บ่เด้เนาะหนูจักกัไปไล่อยังหรอวะได้เนมันหนนันหอดบ่เอาเสนาพ่อพี่น้องขนาดรถใหญ่ยังจนหอดหอดปุ่นกะสามมืออืมอดหนาอดเอาวเสนา อ่าโ่จีน,นี่ได้ดอ,อุดเหน่าเนาะคำว่ามีบุญวาสนาน้ามูเนาะ,ะอ่าก็คือมิได้ว่าเรื่องการก้อนี่เขาบม่ได้ถายอย่างนะว่ามิได้ถ่ายทาั้งน้องเป็นเศร้าไข่แลยกักกบ,บ่อบด้วยว่าจังเลยหรือว่ามีมี่อย่างในี่ว่าของที่ว่ายังมันขาดเอย่างไรนะมงกบยังบ่พอปะหนึ่งแต่มงกบเนาะ ที่ว่ายังบุทันพอเนาะพ่อพี่น้องแต่อ้บ่มีเลยเลยเนาะขมามีกะคือชิรัยกอเลยเนาะแต่ว่าคือตอนนี้กะตอนทามีมงกบฎเหม็นบ่มก่อไปเรื่อยๆเห็นไหมก่อเพื่อไว้ละยาถ้ากินทามร็มากเม็นบ่เออนอนไข่บ่หนึ่งกับไรกินยังได้ใช่น้องอ๋อมีแต่ยางยังได้กินนะ ยาสระครับยาอัมพียาสาราครับยาอัมพีเลยอกอก็บทินว่าเอยากได้จ็บโคเลยรับจ็บคอเป็นไข่เนี่ยอันเนี้ยใชัยาบ้างใยาบ้างใชอยู่ใช้อยู่บ้านยังคำอยู่บ้านยังทำบ้านยังทำเลยวโออ แต่หม่งม่มมวมงที่บุมีนก,กินบ่มีแตอเนี้ยตหมม่วงกับต้มเอแต่หม่มมงกับตมม้ตมมีมมอือม,มกินม,มัมกินได้อยู่อมันบ่แล้วอันนี้เป็นเป็นกินบวแล้วอันนี้กินแล้วเบดแมนยังกอันนี้กินในเบิดแมนบ่อืมนกกนยานั่ลยน้องพี่น้นองกคือทั้งตอนนี้กับองน้ำเบมร์นแมน้องหงนํำนี่คือ ยังไม่ทันเร็วเนาะโไปป่ะถ้าะบา,ปา,ปาไปบึงเนี้ยเนาะตอนนี้กาน้ำยังไม่ทันเดือดเนาะพ่อพี่น้องกาเมื่อนี้น่ะมีอาณาข่าวดีเด้อน้องอมเด้อเมน,นีเด้อเน,นาะมีข่าวดีมามาบอกเอา้าอันนี้ใช่น้องอมมันพลาดเเป็นจังไรนี่เอาข้นเมื่อไรเลยบ่อยู่เฉยนี่น่ะมันลงลุ่มเลยมัน,นีโดยอันเดียเป็นเป็นเหตุทาเอาขึ้นเมื่อไรเลยบ่ กร็มีแต่ห้าม่มาแงเอาละมาประมาณจังมือได้หน่เพิ่นมาเพิ่นมาหยุ่มลงเบิ่งว่านี่บ่าตะวันบอกมันหามเลยเป็นว่าชิมาแป้งห้มื่ออื่นนี่แหละเพิ่นชิมาแป้งห้แล้วก็นชิมาเปลี่ยนพลอยให้ใหม่เพราะหน้ามันโบออกแต่ว่าน้ำเนี่ยอันน่ำท่อน่ะมันอยู่ลุ่มเลยอ่ามาเบิ่งนี่รึจับจับจับมือจับอันนี้ให้ระบายเทไปได้หรอ่าเนาะเบิ่งเด้เขาเทอะไรบ่ เจ้าบนนักบอมันสูงอ้านักขึ้นนั่งขึ้นพี่น้องเลยอะไรฮะคุยพี่น้องเคยอยู่เคยเห็นอ่าอ่าลาย อะครเขาคัวอยู่เนาะแล้วมันเป็นแบบนี้ก็เลยแบบว่าอันนี้ก็เป็นทั้งที่งห้างหรนกควายมันเหี่ยนควยมันติดควายมันรุกมันเป็นอะไรมันบวกลดได้ไหมน่ะโดยมันมันบวออกไรเมื่อแล้วเป็นเป็นทิศช่องทิศล่ะมีแต่ว่าบวลงล็อกหนิเนาะบวกลงบ่

เี่หรอเทสเทสขึ้นระบาวก็ได้ยี่ขึ้นระบาวใส่ก็ได้บางเวลาแปลงจริงเอาขึ้นก็ได้แมนแมนเดี๋ยวมันกจะลุดลงอีกไปนี่ยังในห้องน้ำนะมาครบแล้วมี่แ่ขาช้างจะไม่เห็ีโอ้คือครบแล้วเนาะงห้องน้ำนี่เนาะไปข้อท่าพี่น้องเลยคักคักคักเนาะก็เศร้าอะไเจอะพี่น้องกินนี้อเทสได้น้องเอามาเบิร์ดลึกทางนี่เนาะ คือทางบ u d g e t เองนะยังมาท่านเรน่ะมาเบิ่งจะเขื่อนด้ไพี่น้องมันนี้มันลงจะโชว์ก่อนน้องนี่จำชอบปะมาสี่ชอบแล้วมันยันงบเพ็ดรของหน้าเพราะโคเป็นกันเลยซื้อมาสามอ๋อสัมมี่ก็งามแล้วพี่น้องเลยเนาะมีแต่ว่าใครกลัวเฮ้าบ่มีเนาะคือเมื่อนี้เนี่ยคือสีอันน่ะโจเลยเนาะมื่อนี่นาะบไม่ได้เห็นเลยเหมือนปะเพราะว่า ทางเบิงทางกายก่อนเนาะไปเที่ยวเมื่อวานนี่เฮ็ดแบบดได้มื้อวานนี่คือว่าแข่งพุนม่นวานนี่ก่อแอแล้วก่อก่อเออโบเมนเทคานแล้วแล้วเขามายู่กอนบ็อกว่าจะไปก่อบันนี้อยู่ได้ค่านึงแบบพุนต๊อยากยู่ให้มันได้ลายๆาแล้วจึงคิก่อบันนี้แบบยู่แล้วบบแข่งแข่งพุนพร้ะมันรู้ซึกเจ็บหัวก็เลยบม่ได้ก่อกันเจ็บหัวเลยเป็นคั่ Đồi, rồi rồi rồi, bây được cả... à nhu bóc rồi chép hô á bà nè rồi ừ. nhu con đuộc tạ khuất cắm chồng em chồng em giờ bố bên nhang đuốc lè lịnh chơi à bố à, bên nhang đấy khi nào bố mưa, chồng em cả nhang bố bên nhang bật phụ ơi tạc lên đừng bật bên khải mùa văn ý, cả lâu bao anh cả ai anh cả à, khen khuất mát tèm không xuân à, bốn thô <laughs> bố bên nhang bốn thô hàng cái hấp lấy nó bố phi đông แต่ก็เมื่อนี้ก็คือว่าเดื่อน,น้องเดมื่อนี้เดิน,อน,อเดนเนะาะฮะพอดีว่ามีทางอ่าอ,อ,อ้ายเนาะฮะว่าได้กับเป็นทางอาณาผู้ญจดีนี่แหละเป็นผ่านเงินมาให้ทางอ้ายเองนะเป็นสะพานบุญให้ก็คือมามอบเงินให้ทางนอ้องแต่หากว่าในเงินไปแล้วแบบว่าชื่ออย่างแน่นอนหรือว่าเอามาไว้ชื่อเครืรร่องที่มันพอในเฮือนเหมือนปะโดยเพราะว่าคือเรื่องเิฮือนเรื่าเดี๋ยวนี้มันยังหลายเนาะ อย่างไรแต่ว <sociedad> ่ามันยังบ่ทันได้เพียงพอพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือทางงบนี่มีเด้อบ่แบบไรงบในการแบบว่าซื้ออ่าบานประตูแบบนี้นะบงกบแบบนี้นะยังบ่ทันมีบ่โดยอืมแต่หากยังบ่ทันมีนี่คือสิได้โจเลยก่อนแม่นบ่ก็ตัวที่บ่ได้ใช้บ้านน่กขึ้นบ่สูงนีะมีแต่ว่าอ่าตนี้ก็ยังบ่ทันมีแต่ว่า ก็โตที่มันยังไม่ใช้อน,นาบานประตูเนาะ<ล>อ่าอยู่ทั้งแขาง,ขางทั้งเอวมันเนาะ<ล>อ่าบอลที่ว่าเขาใช้ประตูเขาก็พขาใช้มันบ<ล>่าหยุดไว้ก่อนอือแสดงว่างบในการเหตุเชื่อของน้องอ้อมนี่ยังบ่ทันมีได้เนาะงบ<ล>อือในการแบบว่าซื้อบงกบพี่น้องในการโตอ่าขั้นตอนทั่วไปเด้นะอเนาะพราะพี่น้องเลย มีแต no? no. no? <laughs> ่ว <laughs> ่าพูดอะไรเนาะเดี๋ยวสิไปมอบเงินให้ทางกนาน้องอยู่ที่น้ำแม่พูดแหละมือนีก็ให้ทางน้องเพื่อนพามาเบิ้องน้องพี่น้องมาเบื้องเรื่องของน้ำของในนี่แหละน้ำก๊อกเพื่อนก็ใไส้บ่ได้เนาะทางกนาเป่าแตะบ้านเพื่อนเพื่อนเปล่าเพื่อนสีมาเบื้องบ่แต่ว่าเรื่องเอาขึ้นนี่บริจิตเอาขึ้นได้พี่น้องเลยแต่ว่าเรื่องก็น้า พ้อยนี่เนาะต้องให้เพินพพเ่นผูพ,พันเปล่นเท่านั่นแหละอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นเปลี่ยนเป็นนั่นแหละเนาะมาที่ดวงแกะบ,บ่อ่อเดือดแล้วเดือดแล้วเนาะเป็นเังนไรน้องใครบ่เอาไข่นาดนี้อนี่คือไข่ไก่พันธุ์บ่โอ้ยเฮ้ยมือจะมันไข่มันไข่อยู่บนเดียวบ่ ใครอยู่พูดอยู่ล้างของแม่รังมาไข่เนี้มีน้ำมันนี่เขามาเก็บไส้แม่นบ่โลเจ็บไว้บอนฟืนยันมากินเขาเิ็บเออไอ้ไงดูพี่น้องเป็กหนงโอ้บ่ได้กับคุ้มเนาะไก่เจ็ดโตหนึ่งก็ได้พี่น้องเลยกินขมือแม่นบ่กินขมือบางมื้อนี่เรากินกาบเรได้กินไข่และเออมึอนึ่ไก่พันเนาะใหญ่ดิจับไลยเพราะฉน้องไก่นี่มันเบาหรือมันหนัก แต่เบาแล้วมาได้กินห้ามห้ามพ่อแม่ไว้สี่ห้ามให้มีแต่มันกินตามธรรมชาติเฉยๆนี่เนาะด้วยอือืมอืมฝพี่น้องเลยเนาะถ่ายไปก่อนเนาะพี่น้องทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่์มืออากาศนี่ก่อนเนาะปุ่นยำแม็นบะยำมังม่วงเนาะตำมตามังม่วงกินกับเข่าแม็นบะปุ่นกินดอกตีกับไข่นะผมว่ากินนี่กับไข่ดอกตีแต่ว่าน้องอ้อมนี่ได้เบิร์ตเป็นบ่ย หอดไข่เพื่อแกงกินน้ำบัวลายกินน้ำ100กิระมเนก็ย่าหรือว่กินบัวลอยอืมบัวไดก็บัวบัวบานไดบ่ฮึไอ้เนาะต้มใส่ไข่เลยไปไข่เขาพูนเลยเออเอาคือดีส้พี่น้องเอาไมนคือไข่ไปไป็น่นหนไหมไข่่บนบางนทีมันไข่ต่เชียงมันยังมีบนทีมันบุกไปมีกลุ่มใหม่มัน S <S อันนี้มันคือ,ค,อคือเดี๋ยวไข่มันไข่ไปรอดบ่หนี่นะอะฉันมันเข่าห่างบ่ท่านมันจะยืนไข่ได้เดินเลยนะ<ม>บางทีก้ะคุ่นและฉันเองพัวเพื่องเดียวมีงุกควันพี่นอบบ้อนไงบ่จิตเองกันเดียวสิอ่ะนะซื้อเมื่อไปไว้อยู่หน้าเนาะมันขัดอยู่เลขคำเป็นในนี่เนาะม่อยากขายก็ได้อันนี้คนมาซื้อเหม็นบ่เออคืออ่ะไข่นี่ได้ วันบ่ไวแล้วบ่จันชื่อึมให้ทรงแตะมื้อแล้ก็ยังบ่หมดไคหยังไดโดยบ่ได้ก็บาดบาดมีเนาะเออพอได้ก็โอดดีใจได้ไปดอไที่ว่าทังครอบครัวของน้องเพิ่นก็อ่ากินอิ่มเนาะบ่อิ่มทองอิ่มไสเนาะบ่ได้ก็มีแต่ว่าให้มันมีเพื่อมีแห่งในการอ่าเฮ็ดเวียกเนาะอืมมนุดคือแท้ๆได้เนาะพ่อพี่น้อง ต้มมีเนาะเดืองอมฮอมอยู่นี่เนาะเป็นแต่เส็บคัด <c oughs> โอ้ยเนาะอันนี้คือเขาเทียงเนาะเขาเทียงประมาณจะมุ้งได้แสน้ององมเดี๋ยวนี้เบิง้งด้วยเป็นคนมีเวลาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเออสิบสองมุ้งได้แล้วพ่อพี่นอ้องอ่าเดี๋ยวทั้งมือดิทเองกัน,กนเดี๋ยวสีะจะหน่อยกันสิพากันออกไปทั้งนานอกแล้วล่ะมีแต่ว่ามื้ดนี่ สี่ภาคกันเทศยังสามมือนเริ่มกอ่อเริ่มเริ่มก่อป้องเฮ้ยเห็นแบบม่วงโดนแมลยแตกพี่น้องเลยเออเอาตอนนี้แกมาพ่อคนอยู่ในช่วงตอนเฮ็ดกินเนาะพ่อพี่น้องอา่านมื่อกี้คือสิได้อ่า,อาพักผ่อนเฮือนซานขักเด้อวน้องอ่ะมาเห็นหนื อางามคักงามคักเอาสําหรับพ่อพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็คือสิได้กินอนนข้าวกินน้ําไดนี่เนาะอ่าเดี๋ยวทางอ่าน้องอ้อมเด้อน้ออ่าเดี๋ยวทางบ่จิงก็สิอ่ามอบเงินให้ก่อนเด้อเอ้ยเด้อเนาะอ่าเพราะว่าคืออ่าเว้าหั่น่เนาะอ่าคว่าได้เงินไปแล้วก็มีแต่ว่าซื้อในส่วนที่ว่ามันบ่พอหั่นเนาะเือนคืออเ้านี่ก็เอา ได้กระปุเล็กมาแมนบ่ส้างมมเาคือเขาสั่งเองหรือว่าแบบแบบใดแบบมีผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่ผักเงินมาแบบซุ่มฉุกมาแล้วก็เอามาไว้คือใส่เนื้อแล้วก็ซื้อใส่ใส่มันเหลือน้อยเดียวแล้วก็เลยซื้อมาเพิ่มอันนใหญ่มันอัดมันเบิดแล้วมันจีขาหึงสั่งซองมือเพิ่นฮักเอามาส่งนี่เพราะ่แล้วก็คือตอนนี้ก็มีแต่เรื่องเฮกับทรายเนาะที่ว่าสั่งมาไว้แล้ว À, bóc này bị như này đường bóc bố phò đồng bộ ở đây nó có phi đồng nhang nhang nhiều nhỉ nó thế mà cày bóc à bóc này bận đồng, <laughs> đồng đồng nghèo phu ô từ từ đấy nhỉ nó thế mắn nên nó nó mượt đấy nó tiền bù xà bận nà đầm khứ đấy nó vì hàn ngam khác bận nhang bận này cái nó อ่านั rats, <sh> <existe> ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวสิเอาเงินให้เนาะเพราะว่ามีทั้งอ้ายเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบจอ่าจํานวนเท่าไหรนาะบ่พอบ่ไดกให้ทางน้องอ้อมอ่าเก็บไว้เวลาีวาของเนาะอ่าสิ่งที่ว่ามันบ่ทันได้อ่าเพียงพอกซื้อมาใช้เนาะอืก็เป็นเงินอ่าจํานวนอ่า หนึ 1> 1 for products, ่งล er ้านกีบเพ้อ์ดนะพี <S <S ่น้องกับเป็นเงินบาทเท่ากับสองพันมันบ่สองพันเนาะเบิ่งให้ทางน้องออมเด้อน้องออมเด้อเนาะโดยเนาะกับเป็นเงินของทาั้าไอ่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะอ่าจังใดกับขอบุญกุบคุณเพื่อนอ่าจังใดกับทางน้องออมอวยใจอภัให้เพป็นไอเด้อเนาะโเลายเดด้อูใ่จีุ อ่าสหารัตเนาะสหรัฐที่ฝากเงินมาใหา้ลูกให้ล้านกระคอยเพื่อนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่ใหญ่มีคอยมีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปเพื่อนร่ำเพื่นรัวชุกภาพากแข็งแรงเลยสา,สา่ถูกสาถูกเนาะดีใจใพ่อ,อง,งอ้อม โดยกันเด้อขวบแปบแข็งแข็งเด้อตีมีแห้งกวบเท็จไปได้ข้บไข่ใหญ่นี่เด้อบาจิบเด้อซาใจไข่ปอดเพื่อนปอดไทยเด้อโดยซาถูเนาะเอ้ยก็คือกันเนาะมีแต่ว่าอยู่น้ำลูกน้ำเต้ากะสู้ๆเนาะอ่าสวยๆกันเห็ดเนาะว่าอะไรก็อ่าเห็ดเฮียนเห็ดซานเนาะพ่อพี่น้องคือดังคั่วผ่านของทั้งน้องอ้อมเพลินนี่เนาะว่าจะได้เฮีอนซานอ่างามๆให้ทั้งเมยูเพลินว่า ตั้งแต่แรกคุณเลพี่ดตรงไหยบ้านนี้กะฝันใกล้เป็นจริงแล้วเนาะอืมีแต่ว่าเบิ่งเอาแล้วเนาะพอพี่น้องอันไหนมันบ่พออันไหนจะว่าเรื่องหือเรื่องยาก็คือกันเนาะคันว่าสุขภาพเจ้าของยังมาท่านเศร้ากะไปซื้อยามาปิ่นมาปัวเจ้าของก็ได้เนาะมีแต่ว่าซักยาก็ได้กะกินกับยาอย่างก็ฉลาดมันบ่ฉลาดกับอันตรียาดีเคสก็อัดที่เสาร จว่าเป็นจะได้สัญญารตอนนี้มีแต่บเจ็บหัวมีแต่เจ็บหัวนอนแต่อาจจะใช้ยานอนหนาวหนึ่งนองหนาวบ่เดี๋ยวนี้นอยอ๋อต้องนอนพักผ่อนนะสิน้อสักยาอีกมาเลยสักยาอีกเอาเข่าไปไว้น้องงอมไปโอเคเอาเด้อเด้อเนาะเอาสบายดีสบายดีเนาะนอย เอาพี่น้องเลยก็คือสีประมาณนี้แหลนะเนาะทางบริจิตเองก็คือสีได้เดียวไปเวียกต่อได้พี่น้องตอนนี้ก็มาพ่อทั้งน้องอ้อมเพิ่นเนะาะกับกำลังกำลังงานหะิดกินอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็คือทั้งครอบครัวของทั้งน้องอ้อมเพิ่นเนาะพ่อพี่นอ้องก็ได้รับการสุดเดือจากทั้งคนเอ่เพิ่นก็นหลายท่านอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็ เมื่อนี้เพิ่นก็คือสีโบได้เห็ดเบี้ยเดือพี่น้องเองเพราะว่าทางน้องเพิ่อนสบายทางแม่เ,พ,พ,เพ,าพ,าพ,พิ่นก็พาลูกพาเต้าพักพอดนพพี่น้องจังใดเนาะทางมุจิตเองเมื่อนี้กัการขอบุญขอบคุณทางน้ำอ้ายเนาะที่ว่าฝากเงินมาให้ทางบุจ,จิตเป็นสะพานบุญให้เมื่อนี้บุจ,จิตเองกับได้มีโอกาสนำเงินมาให้ทางน้องเพิ่นอนซื่อใจอในครอบในครัวหรือว่าสิ่งของที่ว่ามันยังบ่ทันเพียงพอก็สามารถซื่อเพิ่มเติมมาได้นพพี่น้อง นี่างนี้เนาะาเฮือนชันดันเป็นๆกันถือว่าเรียบร้อยเป็นเล่ายังบกน้องพ่อพี่น้องบกกับยังบาทันโพ่อเนาะาทางมาคำเพิ่นกับสบายดีเด้อมาคำเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะการโอเคสำหรับพ่อพี่น้อง,องการสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเลยทางบาจิตเองการขอบคุณขอบคุณทาง ขอให้อ like, like, like like ้ายได้กับครอบครัวอยู่ดีมีแหงเด้อน้องความเจ็บยาได้ความไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อน้องคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำเด้อน้องเบี่ยกการงานที่เฮตุอยู่ขอให้ล่าเลื่อนไปด้วยดีขอให้มีแต่คนหักคนแพงขอให้มีแต่คนหักคนหอมเด้อน้องหาขอให้อาหัวหน้าหาเพิ่มสั้นเพิ่มตำแหน่งเดินสั้นเดิมตำแหน่ง ขึ้นเนาะลำรวยนิ no? ่งๆขึ้นไปเด no? ้อไอเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะขอให้ทั้งเอฟซีบัดส์สกุสุคนอยู่ดีมีแหงเบอาจิตหนงขอกล่าวคำว่าสบ,บายดีสบ,บายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ย